พี่เป้าคะสบายๆนะคะ เดี๋ยวไอจะถามคำถามพี่เป้าทีเดียวรวดเดียวจบ แนวทางการออกแบบภายในในยุคปัจจุบัน สามารถผสมผสานความยั่งยืนเข้าไปในโครงการได้อย่างไรนะคะ การเลือกใช้วัสดุมีบทบาทสำคัญเพียงใด และมีความท้าทายในการทำงานออกแบบภายในให้สวยงามและทันสมัย ตอบโจทย์ด้านความยั่งยืนมีอะไรบ้างคะรวม 2คำถามไปในทีเดียวพี่เป้าพูดจบทีเดียวเลยค่ะ
พี่เป้าครับ
การออกแบบตกแต่งภายในที่ยั่งยืนยังไงเราก็หนีไม่พ้น เพราะมันเป็น สิ่งที่ สำคัญมากในปัจจุบันที่เราจะต้องปรับปรุงตัวเอง ที่จะดูแลโลกแล้วก็ดูแลพวกเราทุกคนที่อยู่ใน อาคารทั้งหลายที่ให้ มีสุขภาพแข็งแรงที่มีความสุข นะคะ อันนี้หนีไม่พ้น พี่สำหรับโครงการไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่สำหรับโครงการที่จะ sustainable มี 3 ปาร์ตี้ ที่ต้องร่วมมือกันอย่างแน่นแฟ้นที่สุด ในการที่จะเดินหน้าต่อได้อย่างดี ปาร์ตี้ที่ 1 คือลูกค้า ปาร์ตี้ที่ 2 คือดีไซเนอร์ ปาร์ตี้ที่ 3 คือผู้ผลิตวัสดุ owner ลูกค้าต้องเข้าใจก่อนว่าอะไร involve มั่งในการที่จะให้ building เรา sustainable วัสดุที่เราจะได้ใช้ที่จะต้องใช้ หนึ่ง เป็นที่แน่นอน confirm ว่ามันจะแพงกว่าของธรรมดา ลูกค้าโอเคด้วยไหม Return in investment ในการที่ลงทุนคราวนี้ ได้อะไรมาคุ้มไหม ซึ่งอันนี้มันจะต้องหนึ่งเขาต้องเริ่มคิดตัวเลขอันนี้ก่อนแล้วเรา เข้ามาสวมด้วยกัน เพราะว่าวัสดุมีอะไรบ้างที่จะใช้ได้ และในเวลาเดียวกันก็คือความ อาจจะไม่ใช่ fact ที่ว่าความเท่ของอาคารไม่ว่าภายนอกหรือภายใน มันจะ ติดขัดแน่ เพราะว่าเมื่อก่อนเคยใช้วัสดุได้ say 100ชนิด ถ้าสมมติเราจะใช้วัสดุที่ go green <laughs> มันอาจจะเหลือแค่ 50 ชิ้นเท่านั้นที่สามารถจะใช้ได้ พวกดีไซเนอร์ทั้งหลายท่านี้ก็หืดขึ้นคอ ในการที่สิ่งที่จะเอามาเล่นได้ ที่จะประกอบให้เป็นอะไรได้ มันลดลงเหลือไม่มากเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นมันจะต้อง บีบให้สมองไหลออกมาให้มัน work ให้ได้ว่ามันคืออะไรนะคะ ในเมื่อเขาได้สแตมป์ตัวนี้แล้ว ลูกค้าเองซึ่งต้องจ่ายตังค์สูงขึ้น Return in investment คุ้มไหม เขาขายพื้นที่ได้เร็วมากขึ้นไหม ขายได้เยอะขึ้นกว่าเดิมไหม แค่ไหนถึงจะพอที่ว่าจะส่งเสริมทุกๆคนให้ร่วมมือร่วมใจกัน create building อาคารที่เป็นมิตรต่อโลกของเราในภายภาคหน้า พี่มีความรู้สึกว่ามันต้องมีความจูงใจมากกว่านี้อีก อันนี้เป็นโปรเจกต์ที่โอมานนะคะ มันอยู่บนเขาเรียกว่าอยู่ในทะเลทราย แต่ไอ้ทะเลทรายที่เขาใช้คำคำนี้เนี่ย มันไม่ใช่sand dune มันเป็น rocks or rockies หินอิฐอะไรที่ใช้ทั้งหลายเนี่ยนะคะ มาจากแถวนั้นทั้งนั้นเลย ไม่ว่าผ้าหุ้มเบาะหรือพรม ก็คือทอจากหมู่บ้าน down the road นะคะ village ข้างๆ ของทุกอย่างที่ใช้ ต้องเรียกว่าโชคดี ตอนนั้นต้องยอมสารภาพบาปอย่างหนึ่งว่าไม่ได้กะที่ว่าจะ go green เท่าไหร่ แต่มัน just เป็นวัสดุที่มันพอเหมาะพอเจาะที่ใช้ได้กับโปรเจกต์อันนี้เป็นอย่างยิ่ง
คือวิภาควัสดุเนี่ยพื้นถิ่น แต่pattern ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นตัวกำหนดในทางออกแบบของพี่เป้าถูกต้องไหมครับ
Pattern ของเขาเลยทุกอย่างหมดทั้งสีทั้งสันทุกอย่างหมด เราเพราะว่านี่เป็นพรมทอนะคะ แล้วก็ที่ใช้เนี่ยเพราะว่าเอาหินเข้ามาจากข้างนอกไหลเข้ามาเลย ให้มันเป็นให้ exterior interior มัน harmony ซึ่งกันและกัน แต่ในเวลาเดียวกันก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันจะ dry เกินไปสำหรับ being an interior design space เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยเอา pattern เหล็กสีดำเห็นไหมเป็นลายกุหลาบ เพราะแถวนั้นถิ่นนั้นเนี่ยเป็นถิ่นที่ปลูกกุหลาบ เอาดอกมากลั่นเป็นน้ำมันกุหลาบ พอดีแม้พอเหมาะพอเจาะไหม อะไรจะป่านนั้นนี่ก็เข้ามาที่ร้านอาหาร
หินนี่ก็เป็นสิ่งที่
Local
interior local และพี่เป้ากำหนดตรงนี้
local สั่งเลยว่าขอกรุหินพวกนี้ทั้งหมด เพื่อที่ว่าเพราะข้างนอกเองก็หินอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ต้องการที่จะให้ข้างในข้างนอกมันหลุดออกจากกันมาก เพราะฉะนั้นเลยเอาวัสดุจากข้างนอกไหลเข้ามาข้างในทั้งหมด หินที่กรุนี่แบบเราสเปคทั้งหมดเลย เห็นใช่ไหมที่อยู่บนผนังเนี่ยนะคะ
อ๋อไม้ใช่ไหมฮะ
ตอนที่เราสเปคเข้าไปเนี่ยนะคะ local project manager ทางนั้นตื่นตระหนกมาก ว่าตายแล้วจะไปหา artist ที่ไหนมาทำไม้ให้เป็นอย่างนี้ได้ แล้วบอกเฮ้ย เอ็งไปเดินหลังไซต์ก่อสร้างสิวะ เต็มไปหมดเลย เราแบบชนิด literally ไปเดิน พลิกกันมาจากข้างทางเลยตรงนั้นเลย เอามาใส่ โคมนี้ก็คือแบบชนิด Middle East โอมานขายอยู่ในซุกเต็มไปหมด
โคมไฟใช่ไหมฮะ
โคมใช่แล้วเราก็มาขยับแบบนิดหน่อย ให้มัน seem ว่า modern มากขึ้น แต่ไอ้เรื่องทั้งเด็กโคมพวกนี้อยู่ก็เห็นกันทั่วไป แล้วก็นี้ห้องนอน ไอ้ลายที่อยู่บนหัวเตียงเนี่ย ซึ่งโชคดีอีกเป็นบ้าเลย ไปเดิน village ลงเขาไปเนี่ยนะคะ old village เก่าที่คนยังอยู่กันเนี่ยนะ แล้วในบ้านเขา literally เขียนลายพวกนี้อยู่บนผนังเขาจริง ๆ เราก็แบบทั้ง artist ทั้งอะไรต่ออะไรบอกมาเลย
โอ้สวยครับ
จบรายการครับ ขอบคุณมาก This is my sustainability subject.